สวัสดีค่ะ กิ๊กนวรัตน์ชัยชมพู อดีตเป็นพยาบาลประจำที่โรงเรียนมาแตเดอี ประมาณ 20 ปี ปี 52 เป็นมะเร็งเต้านม ก็คือรักษาตามอาการที่คุณหมอดูแลนะคะ ก็คือฉายแสงให้คีโมปีหนึ่ง ทีนี้เกิดเหตุการณ์ ในปี 61 ด้วยความที่ช่วงที่เราเป็นหายแล้ว เราชะล่าใจเราไม่ค่อยได้ดูแลตัวเอง ก็มีอาการไอนะไอ แล้วก็มีต่อมน้ำเหลืองสองข้างนะคะโตที่สำคัญคือความดันสูงด้วย เนื่องจากเราไอมากไอเหมือนจะขาดลมหายใจอะค่ะจนกระทั่งตรงซี่โครงกระดูกอะตรงหน้าอกเนี่ยค่ะที่เราเลาะนะคะเลาะ คว้านมะเร็งเต้านมออกหมด ก็จะเห็นซี่โครงชัด เวลาไอเนี่ยจะเจ็บเจ็บแล้วเขียวไปหมดเลยนะคะจนกระทั่งคือตรงกระดูกข้างหน้าเนี่ยค่ะมันโค้งมันโป่งขึ้นมาค่ะ ก็ไปหาคุณหมอ ก็ได้รับการรักษาโดยก็บอกว่าเราเป็นหลอดลมอักเสบเฉียบพลันคือได้หลายโรคมากนะคะ จนกระทั่ง 6 เดือนต่อมาคือทนไม่ไหวไปหาคุณหมอทำยังไงก็ไม่ดีขึ้น ทีนี้คุณหมอก็คือดูในฟิล์มแล้วไม่เป็นอะไรนะฟิล์มคือก็ เอ็กซเรย์ปอดปกติ แต่ทีนี้พอไป CT สแกนเจอถุงลมโป่งพองสองข้าง แล้วก็มีผลมะเร็งปอดจะขึ้น แล้วก็ที่บอกฮะมีต่อมน้ำเหลืองสองข้างเลยนะเราก็เอ๊ะตกใจถึงเวลาเราต้องไปแล้วเหรอเพราะว่าพอดีช่วงนั้นนะเพื่อนเสียชีวิตอาทิตย์ละคนในเดือนเดียว3 คน เราก็ รู้สึกว่าไม่ดีละนะคะจนกระทั่งวันหนึ่งก็มาโทรคุยกับน้องเมทาวี ก็แนะนำตัวเซอร์นิตินบอกพี่ลองเถอะพี่รับรองว่าพี่นี่ดีขึ้นแน่นอน ด้วยความที่เราทรมานมาก เราก็บอกว่าโอเคเอามาให้พี่พี่จะลองทาน แล้วทานไป นะ2 เม็ดเช้าเย็นเมย์บอกพี่ต้องสามเวลา2 เม็ดเช้ากลางวันเย็นรู้สึกวันที่3นะวันที่3อาการ คืออาการไอที่เราเคยไอแล้วเป็นฟองสีขาวนะคะเป็นเสมหะสีขาว มันเริ่มน้อยลง แล้วก็อาการไอน้อยลงแล้วเรานอนได้ เพราะว่าก่อนหน้านั้นคือที่เป็นเนี่ยน้ำหนักจาก 58 ลดลงเหลือประมาณ 52 ถึง 53 อย่างเงี้ยค่ะอาการขึ้นบันไดชั้น 2 ก็เหนื่อยนะคะ แย่มาก ลองสังเกตตัวเองวันที่ 5เอ๊ะหลับคือหลับเหมือนหลับสนิทจากที่ว่าเราไม่ได้หลับสนิทมานาน แล้วเรามีความรู้สึกว่าเราดีขึ้นจริงๆเหรอแล้วก็ทานไปเรื่อยๆนะจนกระทั่ง ประมาณ15วัน15วันรู้เลยว่าตัวเองรอดตายแน่ <laughs> นะรอดตายแน่เลยก็คือสงสารลูกนะคะลูกสาวนี่ก็คือแบบ เขาจะบอกหนูไม่อยากอยู่คนเดียวนะคุณแม่คุณแม่จะทิ้งหนูเหรอเราก็คือสู้ จนกระทั่งตอนนี้ได้ประมาณเกือบ2เดือนนะคะเกือบ2เดือนตอนนี้นี่คือหลับสนิทแล้วน้ำหนักขึ้น <laughs> ตอนนี้น้ำหนักขึ้นมาเกือบเท่าเดิมนะคะเกือบเท่าเดิมแล้วสิ่งที่สำคัญได้ ทุกคนจะมาทักเลยว่าพี่กิ๊กไปทำอะไรมาทำไมผิวพรรณสดใสนะคะปีนี้อายุ 62 นะคะ อยากจะให้พวกเรามาดูแลตัวเองกัน